นี่มีใครเห็นกล่องขนมผมที่อยู่หลังตู้เย็นไหม
อ๋อ ขนมนั่นเหรอลูก เออพอดีว่าแม่
นี่อย่าบอกนะว่าแม่กินไปแล้วอ่ะ แม่รู้ไหมว่าไอ้ขนมนั้นมันแพงแค่ไหนอ่ะ และที่ผมซื้อมาไม่ได้ซื้อมาให้แม่กิน ทำไมแม่ถึงทำนิสัยตะกะแบบนี้ทั้งๆที่แม่ก็แก่แล้วอ่ะ
พี่ป๊อป นี่แม่เขาเป็นแม่พี่นะ พูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
นี่ถ้าเป็นมายอ่ะแม่จะโมโหไหม ทั้งๆที่ของของพี่วางอยู่ตรงนั้นแม่ยังหยิบไปกินเลยอ่ะ
ป๊อปแม่ไม่ได้กินนะลูก แม่ก็เห็นว่ามันวางอยู่ตรงนั้นหลายวันแล้ว แม่ก็เลยคิดว่าไม่มีใครกินอ่ะ แม่ก็เลยเอาไปให้ลุงยามหน้าหมู่บ้านแล้วลูก
แม่เอาไปให้ยามเหรอ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะแม่มีสมองไหม แม่เป็นแค่คนที่มาอยู่อาศัยนะแม่ไม่ใช่เจ้าของบ้านหลังนี้ที่แม่จะหยิบจับอะไรไปให้ใครก็ได้อ่ะ แล้วแม่รู้ไหม ว่าไอ้ขนมเนี่ย ผมจะเอาไปให้ลูกค้าผมวันนี้แล้วเขาเป็นลูกค้าคนสำคัญด้วยแม่แต่สุดท้ายแม่ทำอย่างเงี้ยแม่ทำให้งานผมพังแม่รู้ไหม
พี่ป๊อปพี่ควรที่จะค่อยๆพูดไหมนี่แค่ขนมกล่องเดียวเนี่ยพี่จะต้องโวยวายให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ พี่ก็บอกแล้วไงว่าพี่เอาไปให้ลูกค้าคนสำคัญ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว ไม่รู้อะแม่รับผิดชอบมาเลย
ป๊อปแล้วแม่จะไปหาเงินมาจากไหนล่ะลูก
ก็ไปขอพี่มันมาดิ
แต่พี่เขาทำสวนนะหนู แล้วอีกอย่างนะกว่าผลผลิตจะออก กว่าจะได้ขาย กว่าจะได้เงินก็ไม่รู้ตอนไหนอะลูก แล้วตอนนี้แม่ก็คิดว่าพี่เขาคงลำบากแล้วคงไม่มีเงินเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่รู้อ่ะแม่จะไปหาวิธีไหนมาก็ได้แต่ยังไงแม่ก็ต้องชดใช้ให้ผม
ได้ เดี๋ยวมายจะจ่ายให้พี่แทนแม่เองไอ้ขนมนั่นน่ะมันเท่าไหร่ล่ะ
4,590 บาท
อะไรนะป๊อป4,000 กว่าเลยเหรอลูกทำไมแพงจังอะ
ก็ใช่นะสิแม่ มาทำอะไรทำไมชักช้าจังเลยอ่ะพี่มีธุระนะเว้ยต้องให้พี่รอทั้งวันเลยปะ
พูดมากจังอะ เอาไปเลยไป5,000ทีนี้เนี่ย แม่ก็ได้ชดใช้ให้พี่หมดแล้วนะ งั้นถึงเวลาที่พี่จะต้องชดใช้ให้แม่บ้างแล้วล่ะ จะเริ่มคำนวณจากอะไรก่อนดีล่ะ
ไม่ มาพูดบ้าอะไรของมายอีกเนี่ย พี่ไม่เคยเป็นหนี้แม่ พี่ไม่มีอะไรต้องชดใช้แม่
พี่มั่นใจเหรอ งั้นมายเนี่ยจะรื้อฟื้นความทรงจำให้พี่เองแล้วกัน พี่อยู่ในท้องแม่เนี่ย9 เดือน ไอ้ความทรมานที่แม่ต้องเจ็บปวดเนี่ย มันตีราคาไม่ได้หรอกนะ แต่มายจะคิดให้ง่ายๆเลยละกัน วันละ500 1 เดือนมี30 วัน ก็ตกเดือนละ 15,000แม่ท้องอยู่9 เดือน นั่นก็เท่ากับว่า 135,000 บาท
ไม่คือ
ยังไม่หมดนะ มันยังมีค่าน้ำนมที่พี่ดื่มจากอกของแม่อีก ไหนจะค่านมผงอีกล่ะ ค่าอาหาร ค่าของกิน ของใช้ที่ต้องเลี้ยงดูพี่มาเนี่ย แล้วจนพี่เข้าโรงเรียน แม่ก็ยังต้องจ่ายค่าเทอมให้พี่อีก ค่าขนมที่พี่ต้องพกไปโรงเรียนอีกอะ จนพี่เรียนจบมาจนถึงทุกวันนี้ ค่าเทอมมหาลัยแม่หมดไปตั้งเท่าไหร่ ตลอดระยะเวลากี่ปีที่พี่โตมา พี่คิดว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ10 ล้านเนี่ยมันยังไม่พอเลยมั้ง แล้วที่สำคัญมากที่สุด พี่บอกว่าบ้านหลังนี้มันไม่ใช่ของแม่ พี่มั่นใจเหรอว่ามันไม่ใช่ของแม่ ตอนที่พี่มาขอมายแต่งงาน แม่เป็นคนให้เงินพี่มาขอมายนะ แล้วเราก็เอาเงินสินสอดนั่นมาซื้อบ้านหลังนี้ นั่นเท่ากับว่าบ้านนี้มันก็เป็นบ้านของแม่เหมือนกัน
ไม่ พอแล้วลูก แม่ว่าให้แม่ออกจากบ้านหลังนี้ก็ได้นะลูก เผื่อว่าป๊อปเขาจะได้สบายใจขึ้น
แม่คะ ไม่ค่ะ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของแม่ ถ้ามีใครสักคนที่จะต้องออกไปจริงๆมันก็ควรจะเป็นมายหรือไม่ก็พี่ป๊อป ที่แค่ค่าขนมกล่องเดียว เพราะกับอีกแค่ขนมแค่กล่องเดียวราคา 4,590 บาทเนี่ย พี่ป๊อปเขายังซื้อให้แม่ไม่ได้เขายังยกให้แม่ไม่ได้เลย
ไม่ ก็พี่เป็นลูกเขาไงเขาเป็นคนทำให้พี่เกิดมาเขาก็ควรที่จะเลี้ยงพี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้การเลี้ยงดูลูกเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องรับผิดชอบไม่ใช่หรือไง
ไม่มีสมองพี่ไม่มีจิตสำนึกบ้างเลยหรือไง พ่อแม่เขาเลี้ยงดูพี่มาเนี่ยมันทั้งเหนื่อยทั้งยากลำบากขนาดไหน ถ้าพี่บอกว่าการเลี้ยงดูพี่การคลอดพี่เนี่ย มันคือสิ่งที่พ่อแม่ต้องรับผิดชอบ งั้นตัวพี่เองล่ะพี่เคยรับผิดชอบในฐานะของลูกบ้างไหม พี่เคยทำตัวเป็นลูกที่ดีบ้างไหม สิ่งที่พี่พูดสิ่งที่พี่ทำวันนี้สิ่งที่พี่ทำกับแม่มาทั้งหมดอะ พี่คิดว่าแม่เขาจะรู้สึกยังไงคิดว่าแม่เขาจะเสียใจขนาดไหน
คือพี่
ถ้าพี่ยังมีสมอง และคิดสำนึกผิดขึ้นมาบ้างได้แล้วก็ พี่ก็ขอโทษแม่เขาสิ
คือ แม่ครับ ผมขอโทษ คือ ผมผิดเองอะแม่ ผมมันเป็นลูกที่ไม่ได้เรื่องเลยอะแล้ว ผมเอาแต่วุ่นแต่กับเรื่องงาน จนไม่สนใจความรู้สึกของแม่เลย ผมขอโทษจริงๆนะแม่ แม่ให้อภัยผมได้ไหมครับ
ได้สิลูก ได้สิ แม่ยกโทษให้ลูกได้เสมอนะ แม่รักหนูนะลูก
ผมก็รักแม่เหมือนกันนะครับ
มาย แม่ขอบใจมายมากนะลูก มายเป็นลูกสะใภ้ที่ดีจริงๆของแม่เลยนะ
แม่คะไม่ต้องขอบใจอะไรกันหรอกค่ะแม่ มายอะแต่งงานกับพี่ป๊อปแล้ว มายเป็นเมียเขา ถ้าเกิดเขาทำอะไรผิดพลาด มายก็ต้องตักเตือนเขาเตือนสติเขาให้เขาคิดได้ แม่คะ แต่ถ้าเกิดพี่ป๊อปยังทำตัวกับแม่แบบนี้อีกในวันที่มายไม่อยู่แม่รีบบอกมายเลยนะคะ ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง มายเนี่ยจะขอเป็นลูกสาวแท้ๆของแม่แล้วก็จะทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวไปเลยค่ะ
ไม่นี่ พี่ไม่ทำอะไรแบบนั้นอีกแล้วอ่ะงั้น เอาเป็นว่า ไอ้เงินเนี้ย พี่ไม่เอาแล้ว